เอ็ดไปแล้วเฮาเอ็ดบุญอยู่ พระเพิ่นยังมาซ่อยเฮาได้เนาะ
แม่นอยู่ คู่งานเลยเด้
ครับ พอเว้าว่า
นะคะ ไอศกรีมสองถัง
ผู้แอน ผู้แอน พอเว้าว่าเซอร์ไพรส์อยู่เพิ่นละเอ็ดอันเสาธงว่าซั่น เซอร์ไพรส์ใจเพิ่นบ่เอาเราเซยอยู่
อ้าว สงกรานต์เดี๋ยวละมานี่
นะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนนะครับ ไอติมนะครับ จากคุณณัฐกมล แล้วก็นะครับ คนละ
ครับ ต่อไปนะครับ
นี่นะครับ
นะครับ เชิญพ่อแม่พี่น้อง
นะครับ เอ้า เข้าก่อน
สนามกีฬาฟุตซอล ฟุตบอลเจ็ดคนนะ
บ่ได้ก็ตากแดดไปเอาร่มมา
กระชับมิตรนะครับ ว่างอยู่เทศบาลพุทธคำแข่ง 10 มื้อเต็มๆ
โอ้ นึกว่าละแซงคิว <laughs> อาจารย์ ตอนนี้ก็เข้าคิวนะครับ เข้าคิวทานไอติมกันนะครับ เพราะว่าร้อนนะครับตอนนี้ ร้อน ร้อน สงสัย โอ้ เปลี่ยนคิวไปทางพุ้นบ่
เอาตัวเข้ายังเอาหลายเด้ ป้าแมวลูกเรือดอกป้าแมว
เฮาก็แห่นะครับ รูปเหมือนนะครับ
พอไปหาจอดหม่องฮ่มๆ แน่รถก็ได้
ว่าเขาเจ้ามาให้
บ่ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ ของคุณนะครับ ณัฐมนต์ พุทธซ้อนนะครับ
จากประเทศอเมริกา
นะครับ มอบให้นะครับ
รับเลยครับ
อ้าว เอาแล้วบ่ นะครับ ตอนนี้ก็กำลังนะครับ ไอติมนะครับ ตอนนี้กำลังไอติม ตอนนี้ก็รับนะครับ รับไอติมอยู่นะครับ ตอนนี้รับไอติม
นะครับ เพราะว่าความฮ้อนนะครับ ความฮ้อนคือโรค เพราะว่าโรคฮีทสโตรก ด้วย มันฮ้อนหลาย มันฮ้อนหลายนะครับ ต้องพักผ่อน เอาแต่ครับ แค่นอนก็ย่อเอาจะทำหลายๆ กันเลยนะ
อันนี้ก็จะเป็นนะครับ ธนาคาร ธ.ก.ส. ชื่อบัญชีโครงการกองทุนผ้าป่าเพื่อการศึกษาโรงเรียนบ้านจำปาดงนะครับ หมายเลขบัญชี 020216293 830 นะครับ
กี่ถุง
โอ้ เต็มหน้าอะยะ
เต็มหน้าอะยะ เนี่ย เกลือยังหลาย เงินเขา 500 กับเสียเดียว นั่งก่อน นอนหลับตา
เดี๋ยวออกไปสอยดาวนะ เพราะเงินหลานร้อย
นะครับ ตอนนี้นะครับ ตักแทบไม่ทันนะครับ สำหรับรถไอติมนะครับ
ไอติม ไอติม ไอติม
นะครับ ตักแทบไม่ทัน คิวเยอะนะครับ
เอาไป เอาไป
ไอศกรีมบริการเต็มที่
ยังหลายเยอะ หลายเยอะ เอาคุณเห็นแล้วบัดนี้ สอง เดี๋ยวรอสักครู่ รอสักครู่
เอามาค่ะ มาอุดหนุนเกลือซอยเดียวนะคะ เกลือมีเบิดเท่า
ช่วงนี้นะครับผมนะครับ ก็จะได้เวลานะครับ ทำการแข่งขันนะครับ ฟุตบอลนะครับ คู่แรกนะครับ ยุวชนมาก่อนนะครับผมนะครับ ยุวชนนะครับ ยุวชนนะครับ ครับ จำปาอะคาเดมี่นะครับผมนะครับ คู่ต่อไปก็เตรียมตัวนะครับ บอล VIP นะครับ ฟุตบอล VIP
นะครับ งานนะครับที่ นะครับ ที่เก็บอยู่นี่จะเป็นนะครับ งานของโรงเรียนครับ โรงเรียน ก็จะเป็นศิษย์คืนสู่เหย้าศิษย์เก่านะครับ สะใภ้ เขยผู้ไทยสะใภ้จำปานะครับ เขยไทยสะใภ้จำปานะครับ ตรงนี้ เราก็จะดูบรรยากาศตอนนี้นะครับ บรรยากาศ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ มานะครับ โอ้ ลีลาโซโบนะ เบิร์ดดาวนะครับ ดาว 50 บาท ดาว 20 บาท เกลี้ยงเลยนะครับผม นะครับ ที่เหลือก็จะไปประมูลนะครับ ประมูลนะครับ ยังหลายนะครับ เสื้อกีฬา เสื้อต่างๆ นะครับ เสื้อร่มนะครับ ก็จะมีมากมายครับ เยอะแยะนะครับผม ได้ เอา เอา เอา